อัปเดตแลกเปลี่ยนและทองคำนะครับ วันนี้มีปัจจัยที่ทำให้ทองมีโอกาสขึ้นนะครับ เช้าตรู่ที่ผ่านมา อิสราเอลบุกไปที่อิหร่านนะครับ บุกเข้าไปตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ แน่นอนมันมีผลต่อทองคำนะครับ เพราะว่าอิหร่านเป็นประเทศอันดับที่สามที่ค้าน้ำมันในกลุ่มโอเปกนะครับ น้ำมันขึ้นทองก็จะขึ้นนะครับ แล้วอีกส่วนนะครับ คือการเลือกตั้ง President วันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ยแน่นอน ถ้าเดโมแครตขึ้นนะครับ ทองขึ้น แต่ถ้า รีพับลิกันขึ้นนะครับ เงินขึ้น คุณจำแค่นี้ไม่ต้องจำมากๆหลังจากนั้น วันที่หกถึงวันเจ็ดเฟดก็จะประชุม คลิปก่อนผมได้ทำแล้ว ชี้แจงบอกว่าในมุมมองส่วนตัวคิดว่าเฟดไม่น่าจะปรับดอกนะครับ แต่วันนี้นักลงทุน โอ้ผมเห็นตัวเลขคาดการณ์แล้วประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเฟดจะลดดอกอีก ศูนย์จุดสองห้า แน่นอนลดปุ๊บ บาทแข็งนะครับ ทองขึ้นนะครับ เพราะว่าผลตอบแทนมันน้อย คนก็วิ่งไปหาทองนะครับ แล้วส่วนเงินบาทไทยนะครับ แน่นอนแจกเงินประมาณเดือนผ่านมา วันนี้คุณเห็นแล้วนะว่าจาก สามสิบสอง กว่ากลายเป็น สามสิบสาม กว่า เมื่อวันสองวันก่อนใกล้ สามสิบสี่ นะครับ ถือว่าอ่อนค่าที่สุดในประมาณ สองสาม เดือนนะครับ มันก็เป็นโอกาสนะครับ ใครที่เมื่อก่อนที่ตามผมในคลิปนะที่ผมบอกว่านี่เป็นอีกโอกาส ถ้าใครที่ซื้อไว้ก็คงจะปังๆนะครับ แต่ช่วงนี้มันคับอุคับหนอนะครับ คุณไปดูค่าเงินยุโรป ค่าเงินสกุลเอเชีย ก็จะเห็นว่าราคากำลังไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณเขาเรียกว่ามองด้วยความเข้าใจนะครับ คุณไปมองทองเนี่ย ทองแน่นอนมันสูงนะครับ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่แลกเปลี่ยนมันยังทรงๆนะครับ คุณก็พิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ แลกเปลี่ยนมันจะยากหรือว่ามันอย่างไรนะ ผมแนะนำให้คุณจดค่าเงินแบบจดค่าเงินเนี่ย หรือทำเป็นเล่มๆเนี่ย หรือถ้ามีเงินมีทองหน่อยก็มาซื้อไป นี่สรุปสรุปให้คุณหกปีนะครับ ซื้อกับขายนะครับ คุณก็จะเห็นเป็นโอกาสนะครับแล้วฝากไว้นะครับ ก็คือถ้าวันนี้ใครอยู่กรุงเทพคุณได้เปรียบ คุณอยู่ใกล้ที่แลกเงินนะครับ ช่วงที่ทองแพงเขาไปตะลุมเงินคุณมาแลกเปลี่ยนนะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ ลองไปใช้ดู สวัสดีครับ